นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมีมีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมยาใจมาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุ พลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม การให้ ธรรมะเป็นทาน ชนะ การให้ทั้งปวง บุญกุศลใดๆ ที่ญาติโยม ได้ทำไว้ แล้วอาตมาภาพก็ยัง ติดค้าง บุญกุศล นั้นๆอยู่ด้วยเหตุ บางประการ อาตมาภาพก็ขอชำระ บุญกุศลนั้นๆของญาติโยม ให้สมบูรณ์ ด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน บุญคุณ ของแม่พระธรณี ที่รองรับอาตมาภาพนะอัตภาพของอาตมาภาพ ก็ดี บุญคุณของเทวดาที่นำ มาให้เกิดเป็นมนุษย์ บุญคุณของบิดามารดาผู้ให้กำเนิด บุญคุณของครูบาอาจารย์ แล้วก็บุญคุณของ ผู้มีพระคุณทุกๆท่าน อาตมาภาพก็ขอชำระ บุญคุณ ทั้งหมด ด้วยการให้ธรรมะเป็นทาน หนี้เวรหนี้กรรม ที่เคยกระทำไว้ ต่อสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งในอดีตชาติ ทั้งในปัจจุบันชาติ ทั้งที่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัว ทั้งที่จำได้ จำไม่ได้ อาตมาภาพก็ขอชำระหนี้เวรหนี้กรรมเหล่านั้น ด้วยการ ให้ธรรมะเป็นทาน การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง วันนี้ก็อนุโมทนานะญาติโยม ที่ได้ ทำบุญมาญาติโยมนะมาก็จะชำระด้วยกันนะประกาศรายนาม คุณโยมสมบุญนะคุณโยม อากาศตั้นจาด ร่วม หล่อหลวงปู่เทพลูกอุดรมา 1,000 บาท แล้วก็หล่อพระบรมรูปในหลวง 1,000 บาทและบำรุงรายการธรรมะมา300 บาท คุณโยมปิยาพรสุประดิษฐ์ณอยุธยา ร่วมหล่อหลวงปู่เทพลูกอุดรแล้วก็ ร่วมหล่อพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 มานะ200 บาท คุณโยมรุ่งโรจน์คุณโยมนาง สุทธิประภานุจรีสุทธิประภา นะกรมธรรม์บุญมา300 บาทแล้วก็บำรุงรายการธรรมะมา300 บาท วุฒิพงศ์สุทธิประภานะกรมธรรม์บุญมา100 บาท แล้วก็ นางสาวณัฐธิดาโปร่งธุระนะร่วม หล่อพระบรมรูปในหลวงเพิ่มเติมมา ในหลวงรัชกาลที่9นะเพิ่มเติมมา 1,500 บาท แล้วก็ คุณโยมสวัสด เสถียรทิพย์นะ ร่วมทำบุญทุกๆอย่างนะ มา 3,000 บาทนะโดยทำบุญให้กับ ท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะพระพิทักษ์ธรรมนะแล้วก็ถวายส่วนตัวมา 1,000 บาทนะ ก็อนุโมทนานะกับญาติโยมที่ทำบุญมา และวันนี้นะเป็นวันที่ 9 มกราคมนะ พุทธศักราช 2560 ญาติโยมเป็นวันจันทร์ วันนี้ นะคณะญาติโยมก็จะเดินทางไป สักการะ นะพระบรมรูป นะสักการะนะ พระบรมศพนะของในหลวง รัชกาลที่9ญาติโยมวันนี้แล้วก็ได้ จัดนะ ได้บริจาคสังฆทานไป นะให้กับญาติโยมนะที่ จะนำเอาสังฆทานเนี่ย โดยของเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้ได้นะนำไปบริจาค ทางภาคใต้นะ ก็ให้ญาติโยมร่วมอนุโมทนากันนะ ก็ ตอนนี้ ทางภาคใต้นี่ก็ ประสบ ภัยทางน้ำ คือ เรียกว่าอุทกภัยนะ ก็ หนักเหมือนกันญาติโยมนะเท่าที่ฟังดู เพราะว่า น้ำเนี่ย ไม่เคยมากขนาดนี้มาก่อนนะที่จะท่วมพระบรมธาตุต่างๆ ซึ่ง อย่างพระบรมธาตุที่นครศรีธรรมราชอย่างเงี้ยนะ พระบรมธาตุที่สุราษฎร์ธานีอย่างเงี้ยนะก็ น้ำปีนี้ หนัก แล้วเท่าที่นะญาติโยมก็ได้ฟังข่าวคราวดูก็จะเห็นว่า ทางใต้เนี่ย ประสบ ภัย ตามธรรมชาติ ฉะนั้น นะก็โมทนานะกับญาติโยมทุกๆคนละที่ มีน้ำใจ นะช่วยเหลือ คนไทยด้วยกันนะในการประสบภัย ตามธรรมชาติอย่างนี้ นะนี่แหละญาติโยมอย่างที่เคย พูดบอกญาติโยมไปว่า ทางใต้เนี่ย ก็น่ากลัวนะตั้งแต่เมืองนครไป เพราะว่า น้ำจะเยอะน้ำจะมาก นะนี่ก็มาแล้ว ซึ่งเราก็ เห็นนะอย่างที่ ผู้ใหญ่บอกมานะว่า ทางใต้เนี่ยก็ให้ระวังน้ำน้ำจะมากขึ้นมากขึ้น ซึ่ง มันเป็นไปตาม ที่ผู้ใหญ่ได้บอกมาอยู่ นะอาตมาเองก็ได้เคยพูดไว้ว่า นะกุลบุตรจักรวาล บอกว่าหลวงพ่อครับ ไม่ทันแล้วครับ นะ สมบัติ ที่อยู่ใต้พระบรมธาตุเจดีย์จะต้องถูกน้ำท่วมแล้ว นะซึ่งพระบรมธาตุเจดีย์นะจะมีสมบัติโบราณนะอยู่เยอะญาติโยม เนี่ยนี่ก็น้ำก็ท่วมถึงนะ ก็เป็นไปอย่างที่เคยพูดนะ ฉะนั้น ทุกอย่าง เราเอง ก็ไม่สามารถที่จะ ป้องกันอะไรได้หรอกนะเพียงแต่เราเอง ต้องมีสติ นะแล้วก็ มีศรัทธา เชื่อ ในสิ่งที่ผู้ใหญ่ ท่านได้เมตตา ได้บอกมา ซึ่งแม้แต่ ที่ทางเหนือ นะผู้ใหญ่ก็บอกมาเหมือนกันว่ามันไม่ทันแล้วจะด้วยเหตุอะไรกันนะญาติโยมอย่างที่พุทธเจ้า28พระองค์ที่ว่า จะนำไปถวายไว้ที่ วัดพระบรมธาตุดอยสะเก็ดนะวัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะ ผู้ใหญ่บอกว่ามันไม่ทันแล้วครับ นะมันไม่ทันแล้ว ก็เลยงดประกาศไปไง มันไม่ทัน แต่ไม่ทันเพราะเหตุอะไรอาตมาก็ไม่ทราบ ฉะนั้น ตอนนี้ นะเราจะเห็นว่าทางเหนือเนี่ยก็จะมีแผ่นดินไหว บ่อยครั้ง เมื่อ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9ยังทรงพระชนอยู่ ด้วยพระบารมีของพระองค์ ด้วย พระองค์ทรง บำเพ็ญทศพิธราชธรรมอย่างเต็มเปี่ยม นะทำให้ ภัยต่างๆ ถึงจะมีก็เบา นะไม่ว่าจะน้ำท่วมหรือไม่ว่าจะแผ่นดินไหว หรือภัยพิบัติต่างๆนะก็จะเบาบางด้วยอำนาจ บารมีของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะที่พระองค์ทรงครองราชย์ด้วยทศพิธราชธรรมอย่างที่สุด บัดนี้พระองค์ ทรงสวรรคาลัยไปแล้ว ฉะนั้นพวกเราก็ต้อง ถือเอาพระดำรัสของพระองค์มา ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ ระลึกถึงพระองค์ ให้มากๆ ฉะนั้นอีก27วัน ญาติโยมอีก27วันนับ จากนี้ไปก็คือวันที่5กุมภาพันธ์ พุทธศักราช2560 นี่แหละนะก็เป็นการที่พวกเราได้ทำบุญครั้งสำคัญ ก็คือการหล่อรูปนะการหล่อหลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วก็พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งหลวงปู่เทพโลกอุดรว่าเป็นการชำระหนี้พระพุทธศาสนา เป็นการชำระหนี้พระพุทธเจ้า เป็นการชำระหนี้แผ่นดิน ครั้งสำคัญนะญาติโยมครั้งสำคัญ ฉะนั้นอาตมาเองก็ได้แต่พูด ได้แต่บอก ได้แต่ชักชวน ซึ่งเรื่องของศรัทธาของญาติโยม จะเกิดศรัทธาหรือไม่ ก็อยู่ที่ญาติโยมแหละนะ เพราะว่าอาตมาเองก็ทำตามหน้าที่ ก็คือหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านได้บอกมาว่าเป็นการชำระหนี้พระพุทธศาสนา ชำระหนี้พุทธเจ้า แล้วก็ชำระหนี้แผ่นดิน ญาติโยมสามารถที่จะนำเอาเครื่องทองเหลืองมาร่วมหล่อก็ได้ หรือจะซื้อแผ่นทองเหลืองมาร่วมหล่อก็ได้ แต่ขอให้แต่ละคนทำมาด้วยศรัทธา เพราะศรัทธาเนี่ยเป็นพืชพันธุ์ที่จะให้เกิดความสำเร็จ เกิดบุญเกิดกุศลนะคือเรียกว่าทำแทนกันไม่ได้นะจะฝากกันมาได้นะฝากกันมาได้ แต่ว่าเราทำแทนโดยที่เขาไม่รู้ตัวไม่ได้ ต้องบอกให้เขาเข้าใจ แล้วต้องให้เขาทำด้วยตัวของเขาเองนะจะฝากปัจจัยเรามาทำก็ได้นะจะฝากทองแผ่นทองเหลืองหรือทองเหลืองมาร่วมหล่อก็ได้นะแต่ทำแทนกันไม่ได้ ตรงที่ว่าเขาไม่รู้แล้วเราก็ทำแทนเขานะโดยนั่นมันก็จะสำเร็จเฉพาะกับเราเท่านั้นนะเพราะงานนี้เป็นงานที่สำคัญ นะซึ่ง เป็นครั้งสำคัญเลยญาติโยมเพราะ การชำระหนี้ พระพุทธศาสนา ชำระหนี้พุทธเจ้า แล้วชำระหนี้แผ่นดิน อย่างที่จะได้กระทำนี้ ไม่ได้ คิดขึ้นมาเอง ไม่ใช่ เพราะงานนี้ได้รับเมตตาจาก หลวงปู่ เทพโลกอุดร ท่านแนะนำ แม้แต่การชำระหนี้บุญหนี้กุศล หนี้บุญคุณ หนี้เวรหนี้กรรม ด้วยการให้ธรรมะเป็นฐานนั้นก็เหมือนกัน ก็เป็นการ เมตตา อนุเคราะห์ ของ หลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเอง ท่านได้อนุเคราะห์ ท่านได้แนะนำซึ่ง ก็เป็น สิ่งที่ประเสริฐเป็นอย่างมากเพราะ ช่วยให้เรา ไม่เป็นหนี้นั่นเอง ญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะ ที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง บันไดสำหรับขึ้นไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์อันใหม่อยู่ด้านหน้าท่านท้าวหิรัญพนาสูร หรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสำเภาแก้วสำเภาทองซึ่งเป็นเรือสุพรรณหงส์ รับดวงวิญญาณของบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ ไปนมัสการกราบไหว้พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตรนะ ซึ่งสำคัญที่สุดก็คือเป็นราชพาหนะของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนั่นเอง แล้วก็รวมทั้ง ร่วมหล่อ หลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่ 9ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราบบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 194 063 6374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 63 6374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลสารนาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเรียบราบบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์ เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพระพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะ บรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปทวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเทอญ พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องพ้องภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุข มั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการธรรมะยาใจได้ใหม่ ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้เจริญพร